โถงภาพลวงตาชั้น เจ็ดสิบห้า ใช้แค่ตัวละครเริ่มต้น ไม่มีโนเอล season สำหรับทีม Black Asta สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็จะมาแนะนำทีมผ่านโถง เจ็ดสิบห้า ก็โดยใช้ตัวละครพวกนี้นะครับโนเอลร่างธรรมดา ตัวฟรีที่เราจะได้รับตามเนื้อเรื่องมิโมซาอาสตาแล้วก็ชาลอตอาสตาไม่จำเป็นต้องพลังเยอะศูนย์ดาวก็สามารถสู้ได้ แต่ def เนี่ยก็ควรที่ต้องมีประมาณสัก หมื่นหกพัน ขึ้นไป แล้วก็ถ้ามีเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะศัตรูก็จะทำ damage กว่าเลือดเขาจะลงเนี่ยก็จะค่อนข้างนาน เดี๋ยวค่อยมาให้ดูของทีหลัง ก่อนอื่นเราก็ไปลองดูผ่านกันก่อนสำหรับทีมนี้ไม่ต้องมีอะไรมากเลยก็พยายามเลี้ยงเลือด แล้วก็เคลียร์ monster wave แรกให้จบให้ไวที่สุดนะครับ อืม จบให้ไวที่สุด เราจะเปิดลงเปิดโล่ barrier ไปก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าเราก็จะไม่มีผลจาก buff เนาะ จากนั้นก็ตีตีไปครับ ถ้าอาสตาทำโจมตีเยอะหน่อยก็จะสู้ได้ง่ายนะครับ ตีได้ง่ายขึ้น อ่ะ โนเอลก็ตีไปอาต้าก็เก็บท่าไม่ตายไว้นะครับ เอาไว้ตีใน wave หลังๆได้นะครับ อันนี้ก็ตีธรรมดาไปเนาะ รีบเคลียร์ก่อน จะเปิดโล่ barrier ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก เผื่อตัวละครจะตายอย่างเงี้ย ตีไปก่อนโอเค เหลือนิดนึง พอมาถึง wave สอง wave บอสเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะตีอาร์ต้าใช่ไหมครับ ถ้าอาร์ต้าถึกเกินไปเนี่ย เขาก็จะไม่เข้าสู่ loop เวทมนต์ anti แต่นี่ก็คือเลือดเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เวทมนต์ anti เขาก็จะเพิ่มความแรงของ skill ได้มาในระดับหนึ่ง ต้องบอกว่าเพิ่มเยอะมากๆ แล้วก็ใส่ชาร์ลอตเนี่ยลดเกราะเข้าไปนะครับ เมื่อใส่ชาร์ลอตลดเกราะแล้ว ที่เหลือเราก็อาจจะเปิดบาลง barrier เปิดให้อาสตาก็ได้นะครับ อาสตาเนี่ยก็ใช้ท่าไม่ตายหรือจะ skill สองก็ได้นะ แต่ผมใช้ท่าไม่ตายแล้วกันนะครับ เน้นเก็บไปก่อนหนึ่งตัวละคร แล้วก็ตีธรรมดานะครับ เพื่อที่เราจะได้โจมตีในรอบหน้าได้ มิโมซาก็โจมตีผสานไปนะครับ แม้เดี๋ยวเลือดเด้ง <laughs> เลือดเด้งแล้วก็เวทมนต์ anti จะหายเนี่ย อืม อันนี้ก็โจมตีผสานไปครับ แค่นี้เอง สำหรับชั้น เจ็ดสิบห้า นะ คือ สอง ตัวละครมิโมซากับโนเอล เราเอามาให้ครบทีม ก็แทบไม่ต้องทำตัวละครอื่นๆ เสริมเพิ่มเติมกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูของอัสตากันก่อน อย่างที่เกริ่น def เนี่ยก็ควรประมาณสัก หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะครับ โจมตีจะประมาณเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็ควรที่ต้องมีค่า crit rate สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดี ส่วนถ้าใครมี def น้อยนะครับ ก็สามารถใช้พรสวรรค์เพิ่ม def ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ เพื่อเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละ และสีแดงเราใช้เป็นความเสียหาย critical กับโจมตีพร้อม buff เมื่อโจมตีบอส สีเขียวเราก็ใส่เจาะเกราะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ พยายามหาอุปกรณ์เซต speed ใส่แล้วก็เซตโจมตีติดดาว เพราะว่าจะได้พลังโจมตีเพิ่มเติมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนอื่นๆแล้วแต่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่มาให้ดูเพื่อที่จะเอาพวกค่า cri จริงๆก็เอามาโจมตีนั่นแหละ แม้เดี๋ยวพลังป้องกันเยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนประดับอย่างที่เห็นก็จะมีประดับ แอล อาร์ มีออฟพลังเวท <laughs> ซึ่งอาตาไม่มีผลกับเวทนะครับ แต่ skill ของอาสตาเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญ พยายามอัพ skill พิเศษกับ skill ที่หนึ่งนะครับ ติดไว้ นอกนั้นแทบไม่ต้องทำตัวละครได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องชาลอต ชาลอตเนี่ยพลังจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กับอุปกรณ์ใส่เป็นเซตแบบนี้ อันนี้ก็แทบไม่ได้ตีบวกนะครับ ใส่มาก่อนหยิบจับมาใช้ และหน้า skill เนี่ยเราจะใส่ให้ตัวละครถึกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่หน้า skill เฉพาะของตัวละคร แต่นี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ อีก สอง ตัวละครที่เหลือก็จะมีมิโมซามิโมซาเนี่ยก็ใส่เป็นเซตป้องกันนะครับสี่ชิ้น เพื่อเอาพลังป้องกันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ให้ตัวละครยืนได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น โนเอล เอส อาร์ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ใส่เซตป้องกัน สี่ ชิ้น แล้วก็หาพวกพลังโจมตีเวทเสริมเพิ่มเติมไป โนเอลเนี่ยไม่ได้อัปเกรดดาว แต่อัปในส่วนของพรสวรรค์เพิ่มเติมแล้วก็คือเพิ่มพลังป้องกัน เพื่อให้ตัวละครถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกนั้นแทบไม่ต้องทำอะไร ผมถึงบอกว่าสามารถใช้มิโมซาเอามา heal ได้ หรือว่าสามารถใช้โนเอลนะครับร่างแรกเนี่ยเพื่อเอามาเปิดโล่ได้ เพื่อใครมีพวกยามิแดงเนี่ยก็สามารถใช้แทนอัสตาได้ แต่อัสตาศูนย์ดาวเนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่าแล้วนะครับ เพราะต่อให้เราไม่มีการ์ดหน้า skill เฉพาะของเขา เรายังสามารถใช้หน้า skill อื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะครับ เพราะ damage ในช่วงชั้นแรกๆ เขาไม่ต้องการเยอะอะไรมากขนาดนั้น ฉะนั้นสำหรับใน part นี้สำหรับโถงภาพลวงตาชั้น เจ็ดสิบห้า ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำทีมที่เพื่อนๆสามารถมีกันได้ทุกคน ถ้าใครเปิดอัสตานะ เพราะว่าใช้แค่ตัวละคร เอส อาร์ เริ่มต้น และก็ เอส อาร์ ตัวที่เราจะได้กันทุกคนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ